สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้มันมีหลุมอยู่ครับ
มันมีหลุม เออตกนะตกน้ำไปนะ
เย้
ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้กำลังอยู่ที่อ่า
ไร่ชาอะไร
ราชา อุหลงครับ
ไร่ชาฉุยฟง
ให้ชาสวยฟองครับ
กูหลงได้ไงจะมีข้างบนจะมีอะไรบ้าง
โอ้ มันจะมีหรือว่า
ข้างบนจะมีรู้ว่า
ไม่ใช่ข้างบนจะมี
มีอะไรบ้าง
ป้าย
มีป้าย
S O U L
ไอ
I F O N G ครับ
อ่านว่า
อ่านว่า Kitchen Village
ฉุยฟง
สวยฟง
ไป
ไปแล้วกันเถอะ
ไป ไปเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อแถวจะกินอะไร ฮะต่อแถวกินอะไร
ชานมไข่มุก
ไม่มีสักหน่อยไปไปถามพี่ไปไปถามพี่ไป จะกิน จะกินชานมไข่มุก
มีเหรอ อ๋อนั่นไง Brown Sugar Bubble Tea มา
จริงเหรอมีเหรอ
ขนมขนมค่ะ
มีจริงๆเหรอ อ๋อจะเอาเหรอ
อันนี้เหรอคะ
ไหน Brown Sugar Brown Sugar Bubble Tea ครับ
เอาชาไทยไข่มุกแก้วหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิแม่สั่งอาหารอยู่อะ
เอา ช็อกโกแลตปั่นไข่มุกค่ะ เอาอะไรไหม
ไม่เอาไม่เอา อยากกินชาร้อนอยากกินชาร้อน ฮะ จะฉี่เหรอ จะฉี่เหรอ พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน ไม่ใช่พี่ตัวเองสิไม่ใช่พี่เขา พี่ตัวเองอยู่ไหน พี่หายไปแล้ว นั่นไง
อีกไปกันเถอะ
โอ้ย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  ฉุยฟง ที ชาเย็น หวาน หวานเจี๊ยบเลย โอ้ยความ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  อ่ะกินอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้กำลังกินวิปครีมอยู่ครับ
กินวิปครีม อร่อยไหมครับ
อร่อย
ไปไปดูชาดีกว่า ไปดูชาดีกว่า นี่ชิมชา มีอะไรบ้างครับนี่
อันนี้จะเป็นชาอูหลงนะคะ มันจะมีอูหลงก้านอ่อนค่ะ แล้วก็อูหลงกิมเซียน แล้วก็อูหลงหอมหมื่นลี้ค่ะ อูหลงก้านอ่อนนี่รสชาติก็จะอ่อนนุ่มนะคะ แต่ถ้าอูหลงกิมเซียนรสชาติก็จะเข้มขึ้นค่ะ อูหลงหอมหมื่นลี้รสชาติเข้มแล้วก็หอมกลิ่นดอกไม้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ไปเอากระป๋องกระป๋องสีชมพูให้พ่อ
ไหนคะ ไหนคะ
ครับ
เชื่อไหม มีคุณเป็นเสื้อ
แล้วอัน อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ซองเล็กค่ะ
อันนี้คืออะไรส้มส้มส้มเนี่ย
อ่าตัวนั้นจะเป็นชาผสมส้มนะคะ
อ๋อชาผสมส้ม
ใช่ค่ะเวลาดื่มก็จะได้กลิ่นส้มค่ะ ตัวนี้จะเป็นชาเขียวมัทฉะค่ะ
อันนี้คือ
เป็น
มัทฉะเลย
ชาเขียวผงค่ะ
ชาเขียวผง
อันนี้ก็คือดื่มร้อนได้เย็นได้ดื่มแบบเป็นแบบใช้ปั่น
ร้อนก็เอา ผสมกับร้อน
น้ำร้อน
น้ำร้อนแล้วกินได้เลย
ค่ะใช่ค่ะก็เหมือนเรากินชาทั่วไปอะค่ะหรือว่าจะทำเป็นชาเขียวเย็นได้แล้วก็ทำเป็นชาเขียวปั่นหรือว่าทำเบเกอรี่ก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ
อื ม ขอดูหน่อย
กลิ่นหอมมะลิ
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
พ่อครับ
ค่ะ ตัวนี้ขายดีค่ะ
อืม โต๊ะครับเอาสีขาวพ่อด้วยเอาสีขาวพ่ออีก นั่นแหละครับถูกต้องครับโอ้ย ได้เสื้อแล้วได้เสื้อแล้ว เฟนิกซ์เอาเสื้อดิเฟนิกซ์เอาเสื้อแล้ว นี่นี่ไม่เอาเสื้อให้เนี่ย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่เอาไม่เอาไม่เอาตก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  หยุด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 เลยหยุดเลย อติดติด ไปไหน เราไปดูชา ไป
แล้วก็ต้องกดไปเลย
เร็ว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 
ก็อยากไปนั้นอยู่อ่ะ
ไปไหนอ่ะ นี่ไงต้นชา นี่ไงที่เราเอาไปกินเนี่ย
ฮะ
นี่ไงใบชา
ฮะ
จื้อ เติมพลังอ่ะ
ดูข้างหลังนี่
ไหนได้มีรูปอะไรบ้างอ๋อนี่ไง ดอกกล้วยไม้ดอยตุง
บัตรนี้มันจะเที่ยวได้
แล้วก็ดอยตุง
ตรงบริเวณนี้
นะครับแล้วมีอีกไหมอ่ะ
อะไร
ปอดมีอีกไหมน่ะ
ไม่ค่ะโฟโต้เข้าฟรีค่ะโฟโต้กับน้องเข้าฟรี
บัตรก็แค่นี้แหละ
ไปเดี๋ยวไปเที่ยวละ
อ๋อต้องนี่บันไดหนึ่งร้อยเมตร ฮ่า เฮ้ยมีสกายวอล์กด้วย กล้าไปเปล่า กล้าเดินเปล่ากล้าเดินบน กล้าเดินบนภูเขาอย่างงี้เปล่า
แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
ฮะ
แล้วอันนี้คือ
อันนี้ก็เอาเชือกห้อยเอาเชือกติดตัวแล้วก็ห้อยลอยไปกับต้นไม้ไง กล้าเปล่า
โอ้
นั่นที่ตรงนี้ไม่ได้
ไม่กล้า
นี่ไงอะไรนะอะไรนะมอนมอนสเตล่า ตัวโต นี่ไงเห็นไหมเห็นทางเดินบนได้ไหมเห็นไหมน่ะ น่ะเห็นไหม ไปป่ะ ทำไมล่ะ
มาดูเรือนเพาะชำกล้าไม้ไหมมาโฟโต้จะปลูกต้นไม้อะดูเรือนเพาะชำกล้าไม้สิ
อ่ะป่ะดูเรือนเพาะชำกล้าไม้ นี่เขาเพาะอะไรเพาะเห็ดป่ะ ไหนผักชี
โอ้
เป็นสัตว์ของชาวไทยใหญ่ใช่ไหม
น้องขึ้นไปเหรอ
นี่เห็นไหม เจอโตแล้วจะโชคดีเห็นไหมคะ
นู่นนู่นนู่น
คืออะไรอ่ะ
พระตำหนัก
ทางออกนะคะ
มันแบบ
พระตำหนักดอยตุง จะมีรูปกกขคงอ
อะไรน่ะ
ใช่ใช่ทำทำจากหญ้าที่มัน ย้อยๆลงมาที่มันเป็นอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
อ้าวกล้วยไม้อยู่นู่นเหรอ
เครา เคราอะไรนะเคราแพะเคราแกะเคราผู้เฒ่า
เออ เอาฤาษี
เออเคราฤาษี อือ อื
พ่อครับ
อ
พ่อครับเดี๋ยวตามโฟโต้มานะครับนั่นไงที่เราบอกอ่ะ
ไหน โอ้ดอกสวยมากวัดอะไรวัดพระตำหนักดอยตุง signature ประจำ ดอยตุงคือประติมากรรมความต่อเนื่อง จะเป็นรูปเด็กสิบเจ็ดคนโฟโต้ครับ เฮ้ยเหนื่อย อ่าจริงแล้วเก่งมากครับต้นเหนื่อยไหม ก็จะตุง ไฟดอยตุงที่เรื่องชื่อลือชา เรื่องราคาที่ ใช้ได้เลย ดอยตุง กาแฟเป็นเมื่อก่อนต้องเขียนโปสการ์ด นี่คือ ตู้ไปรษณีย์ ประจำดอยตุง นี่ออกมาข้างหน้าก็จะเจอ กาดดอยตุง ดอยตุง อะไรบาซ่า
ขายยังไงคะเนี่ย สิบบาทค่ะ หัวละ อืม สิบบาท ค่ะ
องุ่นบราซิลที่อยู่ในนั้นที่ไหน
โทษค่ะ
ต้นไหน
เนี่ยค่ะ
กี่ปีจะได้กินนี่
สามปีค่ะพี่สองสามปีอ่ะ
แล้วทำไมตอบไม่เหมือนกัน ทำไมตอบไม่เหมือนกัน
แล้วถามคนปลูกเลยเนี่ยหนึ่งปี
ต้นเท่านี้น่ะปีหนึ่งต้นเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบห้าสามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาท
ปีเดียวพี่ปีเดียวติดเลยจริงๆ
จริงเหรอ
ไม่ถึงปีด้วยซ้ำอ่ะ
เอา
อันนี้หนูเผื่อให้พี่ปีหนึ่งเพราะต้นมันยังเล็กอยู่
เอา เอาสองต้นนะ
พี่จะกินเป็นเม็ดสดๆเลยก็ได้นะเนี่ย
แล้วมัน
มันเป็นมันมีประโยชน์อยู่
แล้วมันกินแล้วรสชาติรสชาติเป็นไง
รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
เอาแค่ลูกเดียวเหรอคะ
ถ้าลูกเดียวลองกินดู
ยี่สิบบาทค่ะ
ลูกยี่สิบบาทเลยเหรอเอามายี่สิบบาทเลย
ค่ะ
ไม่บา
เอาลองดูถ้าปีหนึ่งไม่ขึ้นจะกลับมาอีกรอบนะ